สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับหูดำครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นสะสมกับเก็บของอย่างเรียบร้อยแล้วก็พามาเล่นน้ำบ้านในหูดำกันค่ะมื้อนี้บรรยากาศเย็นดีเนาะค่ะ มาเล่นกับพระผู้แม่ยามยุพี่ล่ะยุนาพี่ล่ะมาพักผ่อนพี่น้องเพราะว่ายุพี่แบบอหย่างก็ล่ะบรรยากาศมันดีหลายเนาะค่ะนั่นล่ะก็เลยสิพาพี่น้องซื้อเนื้อมาซื้อปลาปูกินแต่ว่าเพิ่นยังบ่หิวเนาะค่ะเขาก็มากินก่อนพี่น้องย่างมาเนื้อแซ่บแซ่บเด้อมื้อนี้น่ะเนื้อแบบเนื้องามอ่ะพี่น้อง เนื้อติดมันนะคะเป็นเนื้อติดมัน เนื้อนอกหลายอย่างเสียค่ะ จุแก้วขมๆเนาะค่ะแก้วก็เรียบร้อยละผักกับพุนามีหมดพี่น้องมึงดูค่ะผักกระเดาเนาะหักมาไม่ไม่พี่กันอยู่ต้นเนาะผักหอมกะล่ำบักแตงเนาะค่ะ
ผักสด
ต้องซอยเบิ่งถึกหลายบ่
ๆถึงแล้ว
อืมเสียบบ่ค่ะเพิ่นบอกว่าย่างซ้ำอหย่างก็เถอะเอิ้นบ่ถึกนะสเต็กนะ อืมเขียงหน่อยเฮา
เดี๋ยวฟาร์มอยู่
ตะเสียตะเสียบเด้อพี่น้องเนื้อมันพลอยว่าสดสมร้อยสี่กินละย้อน
อืม อืมน้ำลายไหลครับครับ
อันนี้น้ำ โอ้ยหอนหอนหอนโอ้ยอืม
นี
อืม่ กินไปน้ำซอยไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยนึกแสบแสบแสบด้วยนะค่ะ เอ็นงัว อืม เอากับข้าวเนาะ มาบัดนี้พี่น้องแซ่บน้ำกันค่ะเจียวเพียกับขมๆเนาะจุงเสียค่ะ เบิ่ง จุจุจุอ๋อเพียได้อค่ะจะสมกินเพียสุกเนาะ อืม อืมเนื้อมันแซ่บค่ะกับข้าวร้อนๆอืม มาค่ะ มาได้ค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะ หนาหนามือเนี่ย ติดข้าวเฮาบังผักเฮาด้วยสวดจูนจูนปูนอยู่
นี่ครับ
มาเถอะลุยเนาะ
นี่
แซ่บหลายค่ะ อยาก
ไปดีป่ะ
อันนี้เอ็นเนี่ย อืม อืม แซ่บ เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้ อัดนี่อย่างให้พี่น้องสมแล้วค่ะ ก็บ่มีผู้ใดหลาย ไม่ต้องครอบครัว ไอ้แหล เนี้ยคือไอ้เนี้ยก่อน
มันเปลี่ยนชื่อไหมแล้ว
อืม เนี้ยติก <laughs> อืม สุดค่ะ อืม พริก พริกบ้านเธอสดที่เนี่ย เผ็ด
เห็นปะ เนื้อปลูกผักเป็นไงเจ้าของ
อ๋อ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  ลมแห้ง ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคำอวยพรนะค่ะ
ครับ
อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม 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 หิวข้าว เมื่อคืนนี่กินแต่ยำแหละ ยำน้องสะใภ้ให้กับเผ็ดสดใจแซ่บ อืม ผักกระดาษเพิ่นเอาไปจี้ไฟหน่อยนึง ซุมื้อนี้สูตรใหม่เนาะ กินสดเลย
โอเค
อืม
เออ
ตัวใหญ่ขึ้นละฉันบอกเฮ้อคุยกับฉันนะ อืม
อืมบวกมา
บวบงามงาม ทางนี่มันงามค่ะ ปลูกอีหยังกัน สุดยอดเลย เวลาซื้อเนื้อมาอย่างส่วนมากมากนี่ มันเป็นอย่างบ่ เอิ้นเอ็นบัดเหรอ
เดี๋ยว
อืม เอ็นแก้วเพราะเพิ่นเอาไปตุนกระแซ่บ อืม
อืมเดี๋ยว
ผักหลายๆค่ะ ใครในแต่ว่าลมเย็นดีดิ แล้วมันเกิดกับปีละเทื่อปีนึงก็ได้ฉลองเทื่อนึงค่ะ พริกสดๆจะไม่แซ่บหอม ยกกระดาษ เอาไปสองต้นเขาพูดกับแม่ยารุ่นได้เฮ็ดอันเอาไปแห้งไว้ แล้วเป็นบ่กินเผ็ดเนาะ
เอาเนี่ยไปตุนน่ะซ้ำ
หืม เหรอ เอาจริงๆขันเนื้อน่ะซื้อร้อยเดียวก็กินมาหมดได้พี่น้อง เนื้อโลนึงบางเขากินอยู่ประมาณจะขีดบุ คิดว่าประมาณ สามขีดปะ ใช่ปะ ตอนไหน ตอนนี้ใช่ไหม ไปซอยตอนใหญ่ดอก แล้วยำมันแหลกอะเตะกึกก็ได้
ล้มลงยัก
ลมดีดี ไปนอนกำอ่ะ ไปกำตอนนอนเนี่ยเถอะ
เนี่ย นอนเหนือรับเรื่องอืม
มาเบิ่งเข่าพี่น้อง เข่างามอีหลี
มันหาอะไรหาได้
อันนี้เห็นแล้วนี่แบบ ริบหัวเขาเนาะเถอะเนาะ เขาเจ้านะค่ะ พระผู้เอกเขาเจ้าไว้สองให้ทุกปี ปีนี้แห้งงามเพราะว่าตอนนี้เพิ่นหัวตะออกหัวก็ยังบ่ล่มค่ะ อืมมา
จ้ะ
เออกินมา
อืม
ให้กินแล้วต้นนั้นแบบ
บ่อยอ่ะ ไม่กินบ่
อืม
ไม่ถ้ากินไปจนเก็บ เอาใบเนี่ย
กินกับหอม พี่น้องเป็นว่า กินแบบสาวเสริมมันซอยจุ กินแบบนี้กินแบบย่างเนื้อเนาะ
ต้องลองฮะ
อันนี้มันเป็นเนื้อย่างเนื้อมันบ้า
เนื้อสะดุ้งไป
ย่างเนื้อ เนื้อย่างจะเป็นหมูกระทะ คือข้าม บรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์ดีนะ อืม อืม
ลูกค้าสั่งเขา
อืม
ลูกค้าสั่งเขา นี่เป็นไหมเป็นเป็นปัญญา
เหรอ
เบอร์หนึ่ง แม่มันเลย
อืม เถามันก็สั่งสั่ง
เออ
เนาะ
เมื่อไหร่เขามีแจ้งไงวะ
มันสั่งเลย เดี๋ยวนี้มันกำลังสั่งเถา ผู้ใดก็อยาก เห็ดปวกก็ออกออกแล้วพี่น้อง อืม ไม่อยากเบิ่งเห็ดปวกสวนปาล์มเนาะ
ขึ้นมาผมไงวะเนี่ย
อืม
ลองที่สองวันเนี่ย
อืม
มันคือเรื่อง
มันมาเพิ่นกินย่างเนื้อฮะ เพิ่นต้องมีเตาอยู่ข้างๆ น้ำร้อนเท่าไหร่บ้างเนาะ อืม อืม
น้องนี้ก็
อืม อืม แต่งแซ่บเนี่ย บอกแตงมาไปไปไปเลาะขายดิ น้ำแรงมั้ย
แต่ไงมัน
เพราะไม่คนมารับปะสมมติ
หืม
ที่บ้านเธอมันปลูกดีเนาะ
ผมมาเป็นไร
ปลูกแล้วเพิ่นมันมาแต่งกิ่งพร้อมเนี้ยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีทางเนี่ย
มัดเกลือตัว
อืม แต่งกิ่งตอนออกอันไหนบอกแต่งอันนี้เขาเอิ้น เกสรที่มันเป็นหน่วยแล้วมันจะบ่ใหญ่นะมันจะมันจะเน่าเพิ่นก็ตอนออกเป็นอีก
เนี่ยผมไม่อยากกินตัว
เวลาหน่วยบอกแต่งออกมาสมบูรณ์ อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง ผักกันอ่อน นี่เหรอ
นี่ครับ อยู่ครับ
ออกพรรษาปีนี้ก็ว่าจะไปเที่ยว อืม มื้อวันที่เท่าไหร่ล่ะ สิบแปดละ อีกสามมื้อมื้อต้นน่ะพี่น้อง อีกสามมื้อกับเขาพรรษาอ่อนโอ้ยออกพรรษาอ่ะ
อืมเออเนี่ยต้นใบม่วงสาบ ใบใหญ่ใหญ่ตายเหมือนต้น
อืมอืม ผักกระเดา มันขมแบบพริกเผ็ด อืมอืม พี่อยากขมดีนะไม่ได้ใส่ดีด้วย
อ๋อขอหน่อยนะ
อืม ผักกระเดาต้นนี้ขมกระดอเหรอ
ต้นอะไร ต้นอยู่กับทางขึ้นในที่ห้องเนี่ย
อืม
โอ้ลมมันจะหนาว
คนเป็นวิน เมื่อ เมื่อนั้นจะไปนั่งเบิ่งคลิปเจ้าของกิน หิว ขนาดกินของเราแล้วอิ่ม
ท้องอยู่เลยเจ้า
อืม
ท้องอยู่แล้ว
บ้า แม่นางสีนวลบ่ะ
แม่ มันจะออกเดือนไหนวะ
เดี๋ยวตัวแม่เนี่ยคือใครเนาะ
มันออกเดือนไหนวะ
เมษาปีเนี่ย
เมษา
อืม
เดือนนี้อย่างนี้ ตุลาป่ะ
อืม เมษาแล้วพฤษภาค่อยมาคืน
เดือน อะไรมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานะ
อืม
ห้าเดือนละ
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา นี่พอดีออกมีนากัน
บอ มันสิออกมีนาอีกบุล่ะ
เพราะมันสิบเดือนพุ่นน่ะอะไรเพื่อซื้อเลย
บุญมาบักค่ะ เพราะพี่น้องอิ่มแล้วได้อบัดนะค่ะ ซาเอาซาบังเขาตุนๆจนเกือบหมดติ๊บค่ะเข้าติ๊บหน่อย สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเนาะค่ะถึงข้าวเช้าสิข้าวเที่ยงพร้อมแล้วนะคะ จึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะค่ะกับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคำอวยพรเนาะค่ะที่ว่าพี่น้องมอบให้สาวเฉิ่มไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook หรือว่าทาง YouTube ก็ได้เนาะค่ะก็ขอให้พรที่ว่าพี่น้องอวยพรในสาวเฉิ่มก็ย้อนคืนไปให้พี่น้องได้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ลำลำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปน้ำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ มานะพี่ละพี่น้องมื้อเนี่ย